สวัสดีครับ เคยคิดกันไหมครับว่าหลังจากที่เราทำงานหนักกันมาทั้งชีวิตเนี่ย เราจะใช้ชีวิตหลังเกษียณกันยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีการสร้างเงินเดือนไว้ใช้เองแบบสบายๆ มั่นคงไปจนถึงอายุ 90 กันเลยครับ ลองนึกภาพตามดูสิครับ มันจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถการันตีได้เลยว่าจะมีเงินเข้ากระเป๋าสม่ำเสมอทุกเดือนหรือทุกปี ถึงแม้ว่าวันนั้นเราจะไม่ได้ทำงานแล้วก็ตาม นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการวางแผนเกษียณแบบที่ไม่ต้องมานั่งกังวลทีหลัง เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย เกษียณยังไงให้สบายใจ แล้วก็มีเงินใช้ไปตลอด คือความกังวลหลักๆ ของคนวัยทำงานเลยก็คือ เอ๊ะ แล้วตอนแก่เงินจะพอใช้ไหม การสร้างหลักประกันที่มั่นคงตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับการซื้อความสบายใจให้กับอนาคตของตัวเอง เพื่อที่เราจะได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณแบบเต็มที่จริง ๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพารายได้จากการทำงานอีกต่อไปแล้ว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือทางการเงินชิ้นสำคัญที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เรื่องนี้โดยเฉพาะกันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือประกันบำนาญ หลักการของประกันบำนาญเนี่ยมันง่ายมากๆเลยครับ ก็คือการที่เราทยอยออมเงินในวันนี้ เพื่อเปลี่ยนเงินก้อนนั้น ให้กลายเป็นเงินเดือนส่วนตัวที่บริษัทประกันจะจ่ายคืนให้เราอย่างสม่ำเสมอในวัยเกษียณ ใช่เลยครับ เป็นรายรับที่แน่นอนเหมือนกับตอนที่เรายังทำงานอยู่เป๊ะๆเลย ภาพรวมของแผนนี้ก็เรียบง่ายมากครับ มีแค่ 3 สเต็ปเท่านั้นเอง 1. ก็คือช่วงที่เราชำระเบี้ยประกัน 2. เราก็จะได้รับความคุ้มครองชีวิตทันที และ 3. เมื่อถึงวัยที่เรากำหนดไว้ ก็จะเริ่มรับเงินบำนาญเป็นรายรับประจำเข้ามาเลยครับ และจุดเด่นที่สุดเลยนะ ก็คือความยืดหยุ่นของมันนี่แหละครับ เพราะแผนนี้เราสามารถออกแบบให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกอายุที่จะเริ่มรับบำนาญจะเอา 55 หรือ 60 ระยะเวลาชำระเบี้ย หรือแม้แต่จะเลือกรับเงินเป็นรายปี หรือรายเดือนก็ได้เหมือนกันครับ และอีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ พลาดไม่ได้เลยก็คือ สิทธิประโยชน์ทางภาษีครับ เพราะเบี้ยประกันบำนาญเนี่ยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 300,000 บาทเลยนะครับ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบที่ชัดเจนมาก ๆสำหรับการวางแผนการเงินเลยครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า 3 แผน 3 สไตล์ที่ว่าเนี่ยมันมีลักษณะเฉพาะตัวยังไง แล้วแต่ละแผนเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบไหนกันบ้าง มาเริ่มกันที่สไตล์แรกเลยครับสำหรับสายสปีด จบเร็วมั่นคงไว กับแผนที่มีชื่อว่า 90/5 แผนนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ต้องการมีภาระผูกพันระยะยาว อยากรีบจัดการเรื่องการออมให้จบไปเลยเร็ว เพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับ ลองนึกภาพตามดู อย่างคุณโอเชียนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอายุ 30 เนี่ย ด้วยความที่รายได้อาจจะไม่แน่นอน การสร้างหลักประกันให้เร็วที่สุดจึงเป็นเรื่องสำคัญมากๆ การจ่ายเบี้ยให้จบในเวลาสั้นๆ ก็หมายความว่าสามารถจัดการภาระนี้ในช่วงที่ธุรกิจกำลังไปได้ดี เพื่อที่จะได้หมดห่วงแล้วก็ไปโฟกัสกับธุรกิจได้อย่างเต็มที่เลยครับ โครงสร้างของแผน 90/5 นี่ชัดเจนมากครับ จ่ายเบี้ยประกันสั้นๆ แค่ 5 ปีเท่านั้นเอง พออายุครบ 60 ปีปุ๊บ ก็เริ่มรับเงินบำนาญได้เลย แล้วก็รับไปยาวๆ จนถึงอายุ 90 ปีเลยครับ เรียกว่าเป็นการสร้างความมั่นคงในระยะเวลาที่สั้นมากๆ แล้วผลประโยชน์ล่ะเป็นยังไง ในช่วงแรกนะครับ ตั้งแต่อายุ 60 ถึง 85 ปี จะได้รับเงินบำนาญเป็นรายปีในอัตรา 15% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย หรือก็คือทุนประกันเริ่มต้นที่เราตกลงกันไว้นั่นเอง แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ที่น่าสนใจก็คือ พออายุ 86 ไปจนถึง 90 ปี อัตราเงินบำนาญจะปรับเพิ่มขึ้นไปอีก เป็น 18%ต่อปี โอ้โห ยิ่งอายุมากขึ้น ผลประโยชน์ที่ได้รับก็ยิ่งเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ เอาล่ะ มาต่อกันที่สไตล์ที่ 2สำหรับคนที่มีเป้าหมายชัดเจนว่าอยากเกษียณเร็วกว่าคนอื่น เพื่อไปใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการ แผนนี้ก็คือ 90/55 ครับ ลองดูคุณโอเชียนในอีกบทบาทหนึ่งครับ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทเอกชน ที่มีเป้าหมายเกษียณตอนอายุ 55 แผน 90/55 นี่แหละครับ ตอบโจทย์เลย เพราะเป็นการทยอยชำระเบี้ยไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอตามรายรับที่มั่นคง ไปจนถึงอายุ 55 ปี แล้วก็สามารถเริ่มรับบำนาญได้ทันทีที่เกษียณเลย และสไตล์สุดท้ายครับ สไตล์อุ่นใจสบายๆ ซึ่งออกแบบมาให้สอดคล้องกับเส้นทางของข้าราชการ หรือคนที่วางแผนเกษียณตามกำหนดมาตรฐานที่อายุ 60 ปี กับแผน 90/60 นั่นเอง ในบทบาทข้าราชการคุณโอเชียนอาจจะมีสวัสดิการบำนาญอยู่แล้ว แต่การสร้างรายรับเพิ่มเติมก็จะช่วยให้ชีวิตหลังเกษียณสุขสบายยิ่งขึ้นไปอีกจริงไหมครับ แผน 90/60 เนี่ยจึงเป็นการจ่ายเบี้ยแบบสบายๆ ไปจนถึงอายุ 60 ปี เพื่อเป็นการ top up ความมั่นคงที่เรามีอยู่แล้วให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ เอาละครับ หลังจากทำความรู้จักทั้ง 3 สไตล์แล้ว ตอนนี้มาถึงช่วงไฮไลท์เลย เราจะนำทั้ง 3 แผนมาเทียบกันให้เห็นชัดๆ ไปเลยครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าแผนไหนที่ใช่ที่สุดสำหรับแต่ละคน ดูจากตารางนี้นะครับ จะเห็นภาพชัดเลย แผน 90/5 คือจ่ายสั้นๆ เหมาะกับเจ้าของธุรกิจ หรือคนที่มีเงินก้อน อยากเคลียร์ภาระเร็วๆ แผน 90/55 คือการวางแผนไปพร้อมกับการทำงาน เหมาะกับพนักงานเอกชนที่มีรายได้ประจำและมีเป้าหมายเกษียณเร็ว ส่วนแผน 90/60 คือการทยอยสร้างความมั่นคงแบบสบายๆ ไปจนถึงวัยเกษียณมาตรฐาน เหมาะกับข้าราชการเลยครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่าสถานะและเป้าหมายส่วนตัวของเราเนี่ยตรงกับลักษณะแผนไหนมากที่สุด ฟังมาถึงตรงนี้แล้วต้องบอกเลยว่าการวางแผนเพื่ออนาคตที่ดีที่สุด ก็คือการเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยครับ เพราะยิ่งเราเริ่มเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งใช้เงินน้อยลง แล้วก็มีเวลาให้เงินของเราทำงานมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับ การวางแผนเกษียณเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเราคนเดียว แต่มันยังเป็นการสร้างความมั่นคง และมอบความสบายใจให้กับคนในครอบครัวด้วย ว่าเราจะสามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีในระยะยาวครับ ถ้าหากข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ และอยากจะลองออกแบบแผนบำนาญที่เหมาะสมกับเป้าหมายของตัวเองโดยเฉพาะ สามารถติดต่อคุณเสกสรรได้โดยตรงเลยนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่นี้ เพื่อรับคำปรึกษาแบบส่วนตัวได้เลยครับ และสุดท้ายนี้ถ้าชื่นชอบการนำเสนอข้อมูลดีๆ แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลการเงินที่น่าสนใจในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ